สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบอยนะครับ กับช่องบอยโปรโมชั่นนะครับมาชมรถนะครับ Ford Ranger XL Plus นะครับ วันนี้มากับสีบรอนซ์เงินนะครับ กับชุดแต่ง F150 นะครับผม ราคาจำหน่ายของเขาอยู่ที่ 752,000 บาทนะครับ วันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวก่อนไปชมกันบอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บอยด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะครับ ไล่จากด้านบนลงมานะครับ ด้านบนฝากระโปรงนะครับ เราทำการใส่สกู๊ปแบบสูงนะครับ สีดำด้านนะครับ ตัดสีบรอนซ์เงินนะครับ ให้เข้ากับสีกับตัวรถนะครับผม แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าจะเป็นแบบ Raptor นะครับ พร้อมอักษร Ford FORD สีดำนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับทำให้รถดูดุดันนะครับ ตัดกับสีบรอนซ์เงินได้ดีเลยนะครับ และในส่วนของกันชนด้านล่างนะครับ จะเป็นในส่วนของ F150 นะครับ จะเป็นกันชนแบบสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดสีดำตัดสีเงินนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็จะมีไฟตัว LED ตัว C ให้แบบนี้นะครับ ในส่วนของกันชนด้านล่าง ในส่วนของไฟหน้านะครับ เราทำการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ จากเดิมนะครับ ที่เป็นไฟไฮโดรเจนสีเหลืองธรรมดานะครับ เราก็เพิ่มลูกแก้วเข้าไปนะครับ แล้วพร้อมเพิ่มสเต็ปไฟมาแต่งเข้ามาแบบนี้เลยนะครับผม พร้อมกับไฟเลี้ยววิ่ง มีครีบฉลาม3ครีบแบบนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของลูกแก้วนะครับ เราก็เพิ่มในส่วนของสีแดงเข้าไปนะครับทำให้รถดูสวยดูดันมากยิ่งขึ้นนะครับ มาในส่วนของด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับ เราใส่ซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วเข้าไปนะครับ เป็นสีดำด้านอย่างนี้นะครับ เพื่อให้เข้ารับกับตัวชุดหน้า F150 ของเรานะครับ มาในส่วนของล้อแม็ก จากล้อเดิมนะครับที่เราเปลี่ยนมานะครับ เป็นขนาด 20 นิ้วกันเลยนะครับ มากับยาง all terrain นะครับผมของ Monster นะครับผม ยางตัวนี้สามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยนะครับ ไม่ว่าทางขรุขระหรือทางเรียบนะครับ ในส่วนของตัว Ranger XL Plus ตัวนี้นะครับ ในส่วนของครอบด้านข้าง กระจกมองข้างดำด้านมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับผม ในส่วนของสติกเกอร์นะครับ ก็จะเป็นสติกเกอร์ลายสาดโคลนลายนี้เลยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นรถแต่งโชว์สำหรับลูกค้าที่จะเข้ามาเยี่ยมชมที่บริษัทของเรานะครับ Ford Auto Gallery ปทุมธานีของเรานะครับ แล้วก็ในส่วนของเซตดำนะครับ เราก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ เบ้ามือจับนะครับ สีดำด้านนะครับ ราวหลังคานะครับ ผมสีดำด้านนะครับ เพื่อให้เข้ากับชุดแต่งของเรานะครับ ขยับมาในส่วนของด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเราติด sport bar เหล็กนะครับผมเป็นของ Outlander นะครับ ซึ่งยาวมาถึงท้ายกระบะแบบนี้เลยนะครับ พร้อมอักษรของ Outlander สีแดงแบบนี้นะครับ นะครับ ก็ดูสวยงามนะครับ เพิ่มความแข็งแรงและการใช้งานได้ดีนะครับ เวลาลูกค้าแบกใส่ของนะครับ ต้องการพาดไปที่หลังคานะครับ เหล็กตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็เขาจะมาพร้อมกับเบรกตัวที่ 3 ให้เลยนะครับ มาในส่วนของด้านท้ายนะครับ การตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ไฟท้ายนะครับ เราทำการติดครอบไฟหลังมาให้นะครับ เป็นสีดำด้านมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเบ้ามือจับด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ เป็นครีบดาบยาวแบบนี้เลย กันชนเหล็กนะครับ เราใส่เป็นของ Outlander มาให้นะครับ พร้อมห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีไฟ LED 2 ดวงให้แบบนี้นะครับ ก็ไฟตัวนี้ก็จะขึ้นเป็นเวลาถอยนะครับ ก็เพิ่มความสว่างนะครับ ในการถอยหลังมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวลากจูงที่เป็นหัวบอลแบบนี้เลยนะครับ เอาไว้ลากเรือหรือลากของนะครับผม ก็เดี๋ยวพามาชมด้านในของ XL Plus หน่อยนะครับ ว่า XL Plus 4 ประตูนะครับ ด้านในเขาเป็นแบบไหนนะครับ ในส่วนของ Ranger XL Plus นะครับ ด้านในนะครับ ในส่วนของตัวเบาะนะครับ ก็จะให้เป็นเบาะผ้าสีดำมาจากโรงงานเลยนะครับผม ในส่วนของตัว XL Plus ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับเขามากับเครื่องยนต์ 2.2 ลิตร 160 แรงม้านะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันต่างๆนะครับ ก็สามารถควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะครับผมทำให้การหมุนพวงมาลัยเป็นเรื่องง่ายนะครับผม เพราะว่ามีน้ำหนักเบานะครับ เป็นไงบ้างครับกับตัว Ranger XL Plus ที่บอยมาชมในวันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากเห็นรถเจ้าคันนี้นะครับ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีของเรานะครับบอยก็ จะอยู่ที่นี่ประจำนะครับ ก็ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถโทรนัดหมายเข้ามาเยี่ยมชมรถนะครับ ติดต่อกับบอยได้เลยนะครับ แล้วก็บอยขอฝากช่อง YouTube ของบอยไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็มาเจอกันที่โชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีของเรานะครับ ขอบคุณครับ